ครับผม Nattapon นะครับฝ่ายขายนะครับวันนี้ผมพามาตรวจส่งมอบรถ CX8 นะครับรุ่น สองจุดห้า เบนซิน Exclusive นะครับลูกค้าคันนี้นะครับอยากได้รถภายในเดือนนี้นะผมพาไปดูขั้นตอนการ ตรวจรถการส่งมอบรถนะครับเรามีขั้นตอนการติดตั้งอุปกรณ์อย่างไรนะครับเราไปชมรายละเอียดขั้นตอนต่างๆกันเลยครับ ผมพามาตรวจรถก่อนส่งมอบนะคันนี้เป็นรถตัว New CX8 รุ่น สองจุดห้า เบนซิน Exclusive นะครับนี่ผมเบิกกุญแจรถมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการให้ช่าง พี ดี ไอ รถนะครับก่อนส่งมอบนะเช็คค่าแบตทุกอย่างนะครับ พรุ่งนี้นะครับจะทำการติดตั้งฟิล์มกันรอยภายนอกนะครับกับฟิล์มกรองแสง Ultimate นะครับ คันนี้นะครับลูกค้ามาจากนนทบุรีนะครับ อันนี้ทำไฟแนนซ์ช่วงเช้านะครับ สิบโมงนะครับรู้ผล ช่วงบ่ายโมงนะครับ ค่อนข้างเร็วนะครับลูกค้าอยากได้รถภายในเดือนนี้นะครับ พอดีคันนี้ว่างพอดีนะครับลูกค้าก็เลยได้รถคันนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมตรวจรอยรถเสร็จนะครับขึ้นไป พี ดี ไอ รถนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งฟิล์มกรองแสงนะพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูนะครับยังไงเราไปชมรายละเอียดขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ
ครับสำหรับขั้นตอนนะครับอันนี้จะเป็นการปล่อยลมนะครับเพราะรถที่มาจากสต็อก Mazda นะครับจะลมค่อนข้างแข็งนะครับปล่อยลมให้เข้ากับค่าที่กำหนดนะครับ เสร็จเรามาทำการนะครับขูดเลขเครื่องเลขถังนะครับทำการ พี ดี ไอ นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเราทำการติดฟิล์มกันรอยนะครับทั้งภายนอกภายในนะครับรวมถึงฟิล์มกรองแสงด้วยนะครับขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่สุดท้ายแล้วนะครับต่อไปเป็นการล้างรถนะครับ ครับอันนี้เป็นรถที่ทำการล้างเสร็จติดฟิล์มเซรามิกเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถตัว CX8 นะครับผมให้ดูรอบๆรถนะครับว่าทำการเคลือบสีนะครับกันสนิมเรียบร้อยนะครับจากศูนย์ Mazda นะครับคันนี้นะครับอันนี้เป็นรุ่น สองจุดห้า เอส พี นะครับ Exclusive นะครับรุ่นนี้ค่อนข้าง ที่จะหายากนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ อันนี้ดูความเรียบร้อยของรถนะครับ รถรุ่นนี้นะครับถ้าใครจองช่วงนี้จะรับรถช่วงปีหน้านะครับประมาณกุมภาพันธ์มีนาเลยนะครับ ตอนนี้ผมมีโควต้าให้อีกหนึ่งคันนะครับสีทอง Platinum Quartz นะครับในช่วงงาน Motor Expo นะครับจะมีลูกค้าจองรถรุ่นนี้ค่อนข้างเยอะนะครับยังไงใครอยากได้รถก่อนนะครับจองไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะรับรถนะครับใครอยากได้รถก่อนสิ้นปีทักไลน์ผมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นรถ Exclusive แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ยังไม่ได้ทำการถอดตัวหุ้มเบาะออกนะครับ อันนี้เป็นตัวฝาท้ายเปิดด้านหลังได้นะครับอันนี้ผมมาเช็คความเรียบร้อยของรถนะครับ นี่ครับ สีทุกอย่างนะครับทำการกัดเคลือบให้เรียบร้อยนะครับ ด้านท้ายนะครับแถมของแถมจัดเต็มนะครับ ตอนนี้ฟรี เอ็ม ยู เอส ห้า ปีมูลค่า หกหมื่น บาทนะครับสำหรับรถ CX8 นะครับ นะครับ อันนี้ตัวนี้เป็น Kick Sensor นะครับ สำหรับตัว CX8 เบนซิน Exclusive นะครับ ใครสนใจนะครับ อยากได้รถตัว New CX8 Exclusive สีทองนะครับ Platinum Quartz นะครับ ทักไลน์ผมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยังไงฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ